สวัสดีครับวันนี้พวกเรา Risara Channel ครับมา ครัวดอกกายนะนี่ ที่เด็ดที่เด็ดอีกร้านนึง
วันนี้ รวมญาตินะ
ผมยาก
วันเกิดพี่เอกนะเพื่อน30กี่ขวดแล้วเนี่ย
34 ขวบ
34 ขวดแล้ว3 โลกว่าแล้วนะ
3 โลกว่า ไปเราไปดีฝั่งหาร้านนั่งกัน มาพ่อมาอ้นด้วยวันนี้ก็เลยได้พา พี่เขาฟัง ยังไม่เอาเดี๋ยวค่อยไปเอาขอจับ มาอ้นด้วยนะอ้นเผือกเราที่เฮียเคยถ่ายไปแล้วเนาะเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงเอากลับฟาร์มเรา
เอากลับใช่ไหม ไอตัวที่พี่เอกซื้อไว้เหรอ
ใช่ตัวเผือกนั้นแหละ พอที่ฟาร์ม น่าจะสวยอยู่เพราะว่าเป็นลูกพี่ด้า เดี๋ยวไปรับอ้นเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนึง นี่ไปยังไงวะเนี่ย
เช็คมากี่รอบไปที่
มาสองรอบมารอบแรกมากับพี่เขา
เป็นไงรสชาติ
อร่อยต้มอะไรเนี่ยต้มปลายำปลาคังอร่อย
ได้อยู่
ต้มปลายำปลาคังอร่อยมาก
ไม่เหมือนที่นู้นนะ
ไม่เหมือน ปลาคังอร่อย
ไปเดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆสั่งอาหารก่อนนะ บรรยากาศ ดีๆนะครับนะ อ่างเก็บน้ำดอกกายนะครับเพื่อนๆนะฝั่งนู้นก็จะมีพี่ๆเขามาตกปลากันเยอะเลยนะ พี่เอกมา2 รอบแล้วนะแต่บางทีมาที่นี่ครั้งแรกนะ นี่ระหว่างรอนะบีก็ มาเข้าห้องน้ำนะแล้วก็เดิน ถ่ายนะ ซุ้มเขาเยอะนะโต๊ะเขานั่งเยอะมาก เป็นซุ้มซุ้มซุ้มน่านั่งมากนะเพื่อน แนะนำเลยแนะนำเลยแต่พี่เอ็กซ์บอกอร่อยนะบียังไม่เคยมา แต่สถานที่เขาดีมากเลยนะเพื่อนนะ ชอบอะนะ บางบีชอบนะดู มีแบบเป็นซุ้มเป็นส่วนตัวก็มีนะแบบเป็นทรงโซฟานั่งก็มี นะ ก็ด้านล่างริมน้ำก็มีนะ เพื่อนอ่ะ work อะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย แต่วันนี้เรามาเยอะนะเราก็เลือกนั่งโต๊ะใหญ่นะ นั่งซุ้มไม่พอนะครับนะมาก็ประมาณ10 กว่าคนนะ เดี๋ยวน้องพี่เอ็กซ์ก็มาอีกนะวันนี้เป็นวันเกิดพี่เอ็กซ์นะครับเพื่อนๆนะ ก็ถือโอกาสพ่อพี่เอ็กซ์มาจากจันทร์ด้วยนะ นัดกันมาทานข้าวกันนะ นี่ บรรยากาศเต็มๆนะเพื่อน ลูกค้าเยอะอยู่นะครับ เน้นบีมาฝนตกนะ บรรยากาศดีชอบ แนะนำเลยนะเพื่อนนะ เข้าไปด้านในกันดีกว่า
ร้อยแม่พี่เอาตัวผู้ไว้กี่ตัวพี่
มาแล้ว
ว่า
อาหารจานแรกเอ็นไก่ทอดนะเพื่อน มาแล้วนะครับกับข้าว กระชังผัดชาอันนี้อะไร
ยำไข่เยี่ยวม้า
ยำไข่เยี่ยวม้า
แล้วก็
ไปตรงนั้นเลยไปตรงนั้นเลย
ยำปลาคัง
ต้มยำปลาคังนะเพื่อน ต้มยำปลาคังสั่ง2 หม้อเลย
พี่เด็กอันนี้ลองชิมดูพี่เด็กก็ไปด่านะครับ เมื่อก่อนเด็ก
สตาร์ทแล้วเหรอเริ่มสตาร์ทแล้วเหรอ
น้องพีคมาแล้วนะ ซิตี้คันนี้มาแล้วกำลังเดินขึ้นมานะ
กับข้าวหมดก่อนไม่เกี่ยวนะ
ผมไม่รู้ถ้ามีกับแก้มนะ
เจ้าภาพจงเจริญแน่ครับ
เจ้าภาพจงเจริญนะ
ปีขโมยกลับบ้านได้ไหม
เอาแต่ถ้วย ทำเป็น
วาวของกูสามถ้วย
โอเค
แม่เอาข้าวไหม เอาไปถามได้ ของเฮียข้าวเท่านี้ไหมคะ
เกี่ยวของหวานนึงไหม
ยำถั่วพูนะ
ช้าๆนะเครื่องยนต์ช้าๆหน่อยนะ
เดี๋ยวเพิ่งขวดที่ขวดแรก
ไม่มีสายพานเนาะ
นี่อันนี้ของแท้พี่เอ็กซ์ปลาช่อนสมุนไพร ใช่ไหม นี่อันนี้ของแท้อันนี้ของแท้นะ
แล้วฝั่งนู้นน่ะแม่
อันนี้ที่เด็ดจริงนะอันนี้เด็ดจริงนะเมื่อ
เพราะว่าหนูสั่งปลา แล้วก็เอามาทางนี้ ไปค่ะ
ให้พอก่อนนะโยม มาตัง
เอามากลาง
เอาพวก
ตั้งนี่
ไปลุยนะครับวันครอบครัวเรา
ที่ว่า ที่ไปหาพ่อก็ไม่ได้นอน
แกงส้มแป๊ะซานะเพื่อน
เวลามันน้อยคนมันก็แบบว่า ตายแล้วก็ท้อง
ใช้สูตรจะหายาก ขนาดใช้สูตรตรงนี้อยู่แค่
ร้อย
ไม่ถึง108ด้วย
เด็ดเลย ให้น้องเพลงนะ น้องเคย พ่อนะ ไปลุย ส้มตำไทยมาเพิ่มแล้วนะ อาหารมาเร็วนะเพื่อนนะที่นี่ออกเร็วมาก
หมูมาแล้วอ่ะ อ่ะน้องตักข้าวชูเลยลูก
อาหารออกเร็วเลยนะที่นี่นะปลาพงทอดปลา
มีแต่ฟอง
อ่ะเค้กอาหารออกเร็วนะที่นี่ ใช้ได้ใช้ได้อาหารออกใช้ได้เลย
มีแค่นี้
ส้มตำไทย
เอาไม่เอานี่ล่ะ ถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยว น้องถ่ายรูปตุ๊กกันหน่อย อ้าวแพงค่ะ
ต้มอะไรนะต้มอะไร
ถ้ามีหลายคนก็จะอยากลอง
ถ่ายให้แบบนี้หน่อยไม่ไปใช้อ่ะ
ถ้าหลายคนก็อยากลอง
สูง เขาขยับอย่างนี้เหรอ
เขาปรุงเหรอ
เต้นนะ
มีของถึง
ได้อยู่เนี่ย
หนังกรอบ
กินได้กิน
ได้แล้วเฮียฝั่ง ว้าว
ว้าวนี่ว้าวด้วยมีว้าวด้วย
เต้นนะกุ้งเต้น
อ่ะไม่มีใครกินเหรอ
อ่ะเอาเลยเทสเลย
น้ำขอชิมก่อนละกัน
โอ้ยโหดจัด
ดูดิดูดิหิวไปเลย
อร่อย เปรี้ยวๆพ่อ
อ้ามโอ้กระเด็นใส่ตาซะเนาะ
เอาไหม
หลับตาก่อนเมื่อกี้
หลับตาก่อน แล้วมันไม่เต้นไง มันเต้นออกหมดแล้วฟินมากฟินมาก ฟิน
เจี๊ยบ
กระโดดกระโดดกระโดดแม่กินอ่ะ
เดี๋ยวอยู่ โอ้
เก็บน้ำดอกกายนะเพื่อนนะมาเกิดพี่เอกกันนะครับ เราลองเพิ่งจบเราเป่าแล้ว
ไม่ร้องกินเลยไม่แบ่งนะ
เดี๋ยวแม่ถ่ายกับลุงเอ็กซ์เดี๋ยวพี่จะลง
นะ
story ต้องลง story ก่อน มุกถ่ายให้หน่อยอย่าถ่ายกับพี่เอ็กซ์ไปฉันลงจะมา ถ่ายอยู่ใกล้ไหม
นะวันเกิดพี่เอ็กซ์นะครับเพื่อนๆนะ
พี่ เอาไปถ่ายกับพ่อด้วยไป เออ
มีความสุขกันไปนะครับเพื่อนๆนะ
ไม่รู้ เอาบอกลุงเอ็กซ์เรียก มา ไปทางโน้นไปทางโน้นมีฉากอ่ะ สองอ่ะหนึ่งสองสาม สี่
ไม่เป็นไรนะครับมีความสุขกันไปนะ
กล้องเจ๊ก่อน 1 2 3แชะ แชะ แชะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนบ้างดิ
ทางนี้ก็ได้ ใช่หรือเปล่าเกลือหกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ลืมใส่น้ำตาลหรือเปล่า
นี่เกรงใจทำให้พี่เอ็กซ์ด้วยเนี่ย
ลืมใส่น้ำตาลเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย
เออน้ำตาลกูจะตก
วันเกิดพี่เอ็กซ์นะครับ วันนี้ก็34นะ ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะแต่เดี๋ยวผมบีก็ต้องปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเมื่อมีฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ของเราด้วยนะครับ ไปละบ๊ายบาย